สถานการณ์น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มตลิ่งเต็ม ล้นสปินเวย์นะ บรรดากลุ่มชาวบ้านก็มาหว่านแหกันนะครับไปหาปลากันนะดูไปดูนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ปล่อยน้ำเยอะนะครับ ท่าน ที่อยู่ทางปลายน้ำก็ควรจะระมัดระวังด้วยนะครับ อาจจะมีน้ำไหลหลาก ท่วมพื้นที่เกษตรเสียหายหรือท่วม ที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ควรจะหาวิธีการป้องกัน ในความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะมีความจำเป็นในการที่จะเปิดน้ำ จากสปิลเวย์นะเข้าสู่คลองนะครับ เพราะว่าน้ำ จะล้นตลิ่งแล้วที่ห้วยเสนงอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์นะครับ มวลน้ำที่ชลประทานเปิดไปก็จะเป็นมวลน้ำที่ไหลไปสู่ลำน้ำชี แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ